กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์สผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พบพ่อกับบ่าวต่ายเลยกันน้องๆคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า บรรยากาศยามเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาหดผักพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ผักเฮาก็ออกงอกแตกงอกงามแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือผักบก ผักบุ้ง อันนี้คือผักกาด ผักกาดทำแม่หวานมื้อนั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นคือหอมป้อมหอมป้อมหรือว่าหอมซีแหละพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้คือหอมบัว ออกงอกเลยแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือ ผักชีลาวทำแม่เป็น หวานมื้อก่อน มากับน้องเต่า
สบายดีปะลุง
น้องบิ๊กบูม
สวัสดีปะลุง
แล้วก็น้องสันติพ่อพี่น้อง
สบายดีปะลุง
กำลังโคตรผักพ่อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามเช้าๆพ่อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีดีนี่ มักพริกกะเป็นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ติดแล้ว อันนี้คือหมักแตงทำไมมันปลูก กำลังเริ่ม กำลังเริ่มงอกพ่อพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มแตกงอก แต่งอกมันสิแตกสะจังหน่อยพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้กะ แล้วก็ตัวนี้ นี่พ่อพี่น้องเอ้ย ออกงอกหมดเลย ฟังนะครับ ที่เหลือเราก็รอให้งอกมันสูงขึ้นจักหน่อยหนึ่งเราก็สิใส่ฝุ่น บรรยากาศยามเช้าๆ สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวต่าย สุขสบายดีปีใหม่เบิดสุผู้สุคนเด้อ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่ มันมานเฮงๆปังๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทำมาค้าขายก็ให้ได้กำไรหลายๆเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อ มีแต่สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกฐานะเด้อ น้องเต่าหดพ่อพี่น้องเอ้ย น้องสันติ เอาฝุ่นมาใส่ผักอันนี้ ฝุ่นมาใส่ผักบุ้งเนาะ อืม หมา <laughs> น้องหมาก็มานำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม น้องเต่ากำลังหดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หดกันทุกมื้อทุกมื้อซี้แหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องสันติใส่ฝุ่น อืม เราบ่อยู่ซุเพิ่นก็มาหด อย่ามันถมต้นมันเด้อ น้องสันติใส่ฝุ่น ฝุ่นก็ฝุ่นคอกแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แตกงอกขึ้นมาหมดแหละงาม เรา เราปลูกเป็นแถวเป็นแถวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ยบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศดีหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามเช้าๆมันก็เสียงมืดๆแหน่นิดหนึ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อืม เถียงนาน้อยพ่อน้องบิว ข้าวที่เราหว่านไว้ ตอนนี้กำลังออก โอ้เขียวเต็มถุงเลยพ่อพี่น้องเอ้ย อืม น้องเต่าหด หดหมักแตง แต่ก็เราสิบ่ได้หดหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หดไปพออันน่ะเพราะว่างอกมันทำมันใหญ่ ก็ต้องหดหน่อยหนึ่ง โอ้น้องเต่ามันหิวมาอีกแล้ว อืม น้องเต่ากับน้องสันติ เอาวานนี้เราก็อยู่บ้านป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะเราไปทำธุระจักหน่อยหนึ่ง <coughs> ก็เลย บ่ได้มาเมื่อวานนี้เพราะว่ามื้อนี้เราก็เอามาเมื่อวานนี้ตอนแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องๆแล้วก็พามาเบิ่งสวนผักรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเราเฮ็ดสวนผักนี่มันฮอดไสแล้ว โอ้อืมเขียวเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใกล้ใกล้สิเห็นผลสำเร็จแล้วพ่อพี่น้อง อืมเขียวกุ้มๆแล้วเด้อ หดหมากเผ็ดหมากเผ็ดเราก็ปลูกไว้แบบนี้แหละพ่อพี่น้อง อือ มันสิเฮ็ดเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้แหละ นี่ ตัวนี้ ดินก็เป็นสุ่มๆ พอพอน้องบิวดูดน้ำแล้วมันซึมมาพ่อพี่น้องเอ้ย เผ็ดเราก็น้องสันติก็ใส่ฝุ่น โอ้น้องเต่าเพิ่นกำลังหดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม นิกบูมก็มานำอีกอยากมาเพิ่นน้องสันติใกล้สิแล้วแล้ว อืมยังอีกจักหน่อยหนึ่งน้องเต่าหดเลยบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ยอืมน้องสันติเพิ่นใส่ฝุ่นก็สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้อง เรียบร้อยนี่น้องเต่าหดพ่อพี่น้องแล้วละบัดรอบสุดท้ายนานสุดท้าย <laughs> นี่เรียบร้อยน้องสันติหดผักขาดพ่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าชะอมอะไรต้นเราเอาลงมาแต่เฮือนครับพ่อแม่พี่น้องเอามาปลูกบ่ฮู้ว่าสิเป็นหรือบ่เป็น <laughs> อืม เฮาหดแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งข้าวอีกก่อน ว่าเป็นแนวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อู้นน้าบ่าวเราเพิ่นก็เลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำยามเช้าๆ อืม เลาะเบิ่งข้าวนาแซงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมน้องสันติ โอ้เพิ่นเลาะเบิ่งข้าวเพิ่นอีก อืม ข้าวกำลังออกงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็เป็นงอกเรียบร้อย เฮาหว่านนี่เราก็สิบ่ได้เอาถี่ปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน ถ้ามันถี่ต้นมันถี่หลายมันสิบ่เป็นหมากหมากก็สิบ่ สิบ่ใหญ่บ่พวงใหญ่ นี่ หากะหากะออกงอกสองใบพี่น้องเอ้ย หากะปลงได้สองใบ นี่ข้าวก็เขียวกรุบๆพี่น้องเอ้ย อืม นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขียวกุ้มกุ้ม อ๋อโธ่โอ้ทางน่ะ น้องสันติกับน้องบิ๊กบูมไปก่อน อ๋อฮะ ให้เขียวกลุ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นาพอน้องเดือนเฮ็ดก็ เขียวคือกันล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมนี่พ่อแม่พี่น้อง ข้าวเขียวปานนี้ละเด้อ อ๋อโธ่ตัวนี้ก็เขียวเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม บรรยากาศยามเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ย บรรยากาศทุ่งนาแซงพ่อพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะเฮาสิได้ลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดีป้าลุง